มาอัปเดตข่าวนิวคาสเซิ่ลที่ NewsToon วันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แฟนนิวคาสเซิ่ลอย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตข่าวก็จะได้เข้ามาอัปเดตกันที่นี่ สำหรับข่าวนิวคาสเซิ่ลที่ NewsToon วันนี้ก็จะมีข่าวทั่วๆไปนะ ถือว่ามีทั้งน่าสนใจบ้าง ดูธรรมดาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังที่นี่ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ โอเคเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับข่าวของ Daily Mail เป็นอาร์ตเลียน คาจุมบ้านะครับเขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ย กำลังวางแผนเข้าหาสตาฟในทีมไบรตันอีกคนนะ ก็คือเหมือนกับประมาณว่าตามข่าวบอกว่า พวกเขาเนี่ยให้ความสนใจ จอห์นมอลลิงอันนี้เป็นกุนซือทีม Academy ของทีมไบรตันนะครับก็คือสนใจจะเอาคนเนี้ย คนตรงกลางเนี่ยมาปั้นดาวรุ่ง ให้กับทีมนิวคาสเซิลนะครับเพราะว่า ช่วงหลังมาเนี้ยก็ถือว่าปั้นดาวรุ่งได้ดีมากๆนะครับที่ไบรตันในช่วงยุคหลังๆมาเนี้ย แล้วก็จอห์นมอลลิงเนี่ยที่ผมลองไปเช็คดูประวัตินะครับก็เคย อยู่ คุมเป็นกุนซือเนี่ย U16 U17 กับทีมไอร์แลนด์ มาก่อนนะครับแล้วก็เป็นคนอังกฤษ แล้วก็ที่ผมดูประวัตินี้ก็ได้ Pro License ของยูฟ่า ทำงานกับไบรตันตั้งแต่ปี 2012 นะครับแล้วก็ 4 ปีล่าสุดเนี่ย 4 ฤดูกาลล่าสุดมาเนี่ย ในพรีเมียร์ลีก U18 หรือทีมเยาวชนของพรีเมียร์ลีกเนี่ย มี 12 ทีมแล้วก็แต่ละฤดูกาลเนี่ยจะมี 2 ชุดนะครับก็คือเป็นภาคใต้และภาคเหนือ ไบรตันเนี่ยอยู่ภาคใต้ ก็คือ 3 ฤดูกาลล่าสุดก่อนที่จะถึงฤดูกาลนี้ จบที่ 5 จบที่ 6 แล้วก็จบที่ 3 ฤดูกาลนี้อยู่ที่ 8 แข่งน้อยกว่าทีมอื่นอยู่ประมาณ 2 เกม คือผลงานโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะ ก็คืออยู่ภาคเดียวกันกับพวกเยาวชนของเชลซีเวสต์แฮม เลสเตอร์ อาร์เซนอลสเปอร์แล้วก็คุณอย่าลืมนะครับว่า อันดับที่ 5 ที่ 6 ที่ 3 ที่ 8 ที่ว่ามาเนี้ย คือเยาวชนที่ว่ามาเนี่ยก็ไม่ใช่หัวกะทิทุกคน เพราะว่าเยาวชนส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นดาวรุ่งเนี่ยเขาก็ต้องไปคัดตัวกับทีมใหญ่ก่อน แล้วพอคัดกับทีมใหญ่ไม่ผ่านปั๊บก็จะมาหาทีมกลางๆในพรีเมียร์ลีก ซึ่งแน่นอนว่าไบรตันเนี่ยก็เป็นทีมที่ปั้นดาวรุ่งใช้ได้ แล้วก็ดาวรุ่งที่ว่ามาเนี้ยก็ต้องไปคัดเลือกกับทีมใหญ่ก่อนแล้วสุดท้ายมาไบรตัน แล้วก็ในมุมของคนที่ปั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะสำหรับ จอห์นมอลลิง แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยก็เคยได้ คนใน ในไบรตันมานะอย่างเช่นแดนเบิร์นเงี้ยได้นักเตะมา แล้วก็ดูทรงๆนะครับน่าจะประสบความสำเร็จในการไล่ล่าผู้อำนวยการฟุตบอลของไบรตันอย่าง แดนแอดเวิร์ดนะครับ แล้วก็แอดเวิร์ดเนี่ยก็คือเขาบอกว่าจะมาเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ของนิวคาสเซิล หลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้น แล้วก็บอกว่าจะเอา มอลลิง ตามมาด้วยนะครับก็คือมีโอกาสที่จะเอาคนนี้ ตามมาด้วยนะครับทั้ง เบิร์นมาก่อน แล้วก็แอดเวิร์ดน่าจะอีกไม่นานส่วนจอห์นมอลลิงเนี่ยก็คือ เป็นคนที่เขาเนี่ยค่อนข้างชอบนะครับเขาเชื่อว่าคนนี้มีศักยภาพ แล้วก็เหมาะการคุมทีมเยาวชนแล้วก็ขุนดาวรุ่งขึ้นมา ให้มีศักยภาพแบบจากดาวรุ่งปกติให้แบบเป็นนักเตะที่แบบเป็นดาวรุ่งที่ดีอ่ะนั่นแหละ แล้วก็คนคนนี้ ที่ผมลองไปเช็คมานะเขาบอกว่า คนคนนี้ มีส่วนในการดันผู้เล่นเยาวชนของไบรตันขึ้นสู่ชุดใหญ่หลายคนนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นดังไม่ดังอะไรพวกนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าเอาหลักๆนะครับก็จะมีพวกเบนไวท์ล่าสุดไปอาร์เซนอลแล้ว50กว่าล้าน แล้วก็ โรเบิร์ตซันเชสนะครับแล้วก็พวกสตีเฟนอาซาเต้นะครับเจเรมี่ซาเมนโต แล้วก็อารอนคอร์เนลี่นะครับแล้วก็รวมถึงซอริมาร์ แล้วก็พวกแบบเจสันโมลัมบีอะไรพวกนี้คือก็ถือว่าเฮ้ย ก็ใช้ได้นะครับเยาวชนของไบรตันก็พอใช้ได้ในพรีเมียร์ลีกอยู่ แล้วก็ อาจจะแบบไม่ใช่แบบนักเตะที่มีชื่อแต่ว่าตอนลงไปในสนามนี่คือเป็นคนที่มีแวว แล้วก็ล่าสุดนะครับเขาบอกว่ามีผลผลิตเยาวชนของไบรตันที่อาจจะได้ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในอนาคตนะครับพวกอีวานเฟอร์กูสันนะครับตำแหน่งกองหน้านะครับเป็นดาวรุ่งของไอริส แล้วก็อันนี้ก็เป็นผลมาจากการปั้นของเขา แล้วก็อยากจะดันขึ้นสู่ทีมของเกรแฮมพอตเตอร์นะครับพอตเตอร์เขาบอกพอตเตอร์พอใจมาก แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นพวกมัสเทียสนอร์แมนนะครับคนนี้เหมือนจะอยู่ในการยืมตัวกับนอริชนะ ตามข่าวเขาบอกอยู่กับนอริช แล้วก็ผลงานในทีมอะคาเดมี่ปัจจุบันของไบรตันเนี่ย ได้สร้างประวัติศาสตร์ของฤดูกาลนี้ด้วยการเข้าไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายของ FA Youth Cup หรือว่าทีมเยาวชนของ พวก FA นะครับในพรีเมียร์ลีกอ่ะก็คือไบรตันเนี่ยเข้าไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้ว ในบอลถ้วย FA ครับในชุดเยาวชน แล้วก็เป็นครั้งที่ 2 เดี๋ยวก็จะเจอกับวูฟประมาณไปปลายเดือนกุมภานะครับอันนี้ก็คือตามข่าว อ่ะถามว่าน่าสนใจไหมในมุมผมก็ถือว่าโอเคนะครับคือตอนนี้คือเราก็รู้กันอยู่ว่า คนที่ปั้นเยาวชนของนิวคาสเซิลเนี่ยค่อนข้างที่จะดันผู้เล่นคุณภาพขึ้นมาได้ค่อนข้างยาก อาจจะมีบางคนที่มีแวว บางคนอาจจะเก่งก็ได้ แต่ว่าด้วยการปั้นของ คนดูแลเยาวชนของนิวคาสเซิลตอนนี้ อาจจะยังแบบไม่ได้ดีพอเท่าไหร่นะครับ ก็เลยแบบต้องหา คนที่เก่งๆเข้ามา คือจะยกระดับอัปเกรดเรื่อง อุปกรณ์เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวก ก็ต้องอัปเกรดเรื่องของความสามารถ ของคนที่ปั้นเยาวชนด้วยนะครับ อย่างเช่นอาจจะอัปเกรดจากสตีฟ บรูซกุนซือหนีตกชั้น มาเป็นเอ็ดดี้ฮาวที่แบบดีกว่าเดิมเกมรุกสนุกตื่นเต้นกว่าเดิมอะไรพวกนี้ นี่ก็คือหลักๆนะครับ ก็คือเยาวชนดาวรุ่งเนี่ยเขาไม่ได้แบบอยู่ดีๆก็ขึ้นมานะก็ต้องมีคนปั้น เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ จอห์นมอลลิงนะครับคนนี้ชื่อจอห์นมอลลิง ต่อมาข่าวที่2ครับผมฝากกดไลค์กันเพิ่มเลยนะคนที่เข้ามา โดยแมทธิวทาร์เก็ตแบ็กซ้ายอังกฤษวัย 26 นะครับเขาก็มีการ เปิดเผยความรู้สึกของเขานะ ก็คือเหมือนกับถ้าจำไม่ผิดนี่เป็นทอล์กสปอร์ตนะครับสายข่าว คือเหมือนกับได้มาเป็นบทสัมภาษณ์เลยเขาบอกว่า ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอันนี้คือแมททาร์เก็ตบอกว่า ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยตัวเองก็เป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของวิลล่ามาทั้งฤดูกาล ก็รู้สึกแปลกใจนะที่ทีมไปเอาลูคัสดีนมาร่วมทีม แล้วมันก็เป็นเรื่องยากมากที่จะได้ลงเล่นสม่ำเสมอ แต่ผมเนี่ยอายุตอนนี้26แล้ว ผมไม่อยากจะนั่งสำรองบ่อยๆอยากจะมีโอกาสลงสนามสม่ำเสมอ ต้องการความต่อเนื่องในอาชีพของตัวของเขาเอง และนิวคาสเซิลเนี่ยก็มีการหยิบยื่นโอกาสตรงนี้มาให้ เลยไม่ได้คิดนานนะครับในเรื่องของการที่จะคว้าโอกาสตรงนี้เอาไว้ ผมมีความสุขนะที่ได้ลงสนามที่นี่ ผมคิดถูกแล้วนะว่าที่ย้ายมานิวคาสเซิลเนี่ยเพราะว่าตัวเองเนี่ยคือเหมือนกับ มีโอกาสลงสนามอ่ะ นะครับอันนี้ก็คือ แมตต์ทาร์เก็ตนะครับคือส่วนตัวผมว่า แมตต์ทาร์เก็ตก็คิดถูกนะ แมทธิวทาร์เก็ตเนี่ย คือมานิวคาสเซิลต้องการแบ็กซ้ายแบ็กซ้ายก็จะมาเลวิสคุณภาพก็ไม่ได้ขนาดนั้น ส่วนแมตต์ลิชชี่เนี่ยก็รู้ก็อยู่นะครับว่ามันนักเตะคนนี้มันไม่ใช่ตำแหน่งแบ็กซ้าย เป็นตำแหน่งปีกแล้วก็เป็นปีกที่ต้องขยับมาเล่นแบ็กเพราะว่าไม่มีแบ็กพอแบ็กตัวหลักเนี่ยพอแบ็กอย่าง จามาเลวิสเนี่ยเจ็บ แล้วก็แมตต์ทาร์เก็ตเนี่ยเขาเห็นโอกาสตรงนี้ การที่เขาเข้ามาสู่นิวคาสเซิลเนี่ยมันก็ดี หากเกิดว่าเล่นได้ดีโชว์ฟอร์มได้ดีเนี่ยจบฤดูกาล แม้ว่านิวคาสเซิลจะไม่ซื้อขาด แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ที่แอสตันวิลล่าต่อ ผมเชื่อว่าเขาก็คงจะมีหลายๆทีมให้ความสนใจในการดึงไปร่วมทีม เพื่อนๆคิดเห็นยังไงสำหรับแมตต์ทาร์เก็ตก็ลองคอมเมนต์มานะส่วนตัวผมค่อนข้างโอเคนะครับตอนที่ได้มาครั้งแรกอาจจะ ไม่ได้รู้สึกว้าวมากแต่ก็คิดว่าเป็นนักเตะที่มีเกรดที่ดีเลย สำหรับนิวคาสเซิลในการหนีตกชั้นณเวลานี้ น่าจะคือดีกว่าที่มีง่ายๆต่อมาครับผมอันนี้ก็เป็น เกมชื่อดังนะ FIFA 22 นะครับ ก็มีการออกการ์ด Inform นะครับ เป็นการ์ดที่นักเตะคนไหน top form ฟอร์มดีอะไรพวกนี้ จะมีการ์ดพวกนี้ออกมา แล้วก็คีรันทิปเปียนะครับ ก็ได้การ์ดนี้ในเกม ก็คือมีส่วนร่วมกับประตู 2 เกมล่าสุด ยิงฟรีคิก 2 ลูก น่าเสียดายนะ เจ็บนะครับ ก็ต้องมารอดูแหละว่า อีกนานไหมกว่าจะกลับมา แต่ถ้าเอาแบบที่น่าเชื่อถือที่ผมเคยอัปเดตให้ฟังก่อนแน่ ประมาณ 60-80 วัน โอ้โห ก็ เกือบจบฤดูกาลนะก็ต้องมารอดูแล้วว่า จะนานขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมอยากให้ คือถ้าคนนักเตะเนี่ย กลับมาแล้วเจ็บซ้ำเนี่ยมันก็ไม่ดีเนาะ อ่ะก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับสำหรับ คีรันทิปเปียนะครับเรื่องอาการบาดเจ็บ แต่การได้การ์ด inform ของ FIFA 22 นี่ก็แปลว่า ได้รับการยอมรับนะว่าฟอร์มดีจริง ต่อมาครับผมนะครับที่ข่าว Daily Mail สายธุรกิจนะครับเป็นลุกบาร์นะครับรายงาน บอกว่าทีม Newcastle เนี่ยในช่วง 3 ฤดูกาลล่าสุด เหมือนทีมจะไม่ได้เงินจากสปอนเซอร์ป้ายโฆษณานะครับ Sports Direct หรือว่า ฟาเนลนะครับที่เป็นเจ้าของเก่าอย่างไมอารี่ ก็คือตามข่าวเขาบอกว่า Newcastle ตอนนี้กำลังหาสปอนเซอร์ รายใหม่เพื่อนำเงินเข้ามาอัปเกรด ทีม Newcastle นะครับทั้ง สิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็รวมถึงการซื้อผู้เล่นเข้าสู่ทีม จริงๆก็มีมากมายนะครับเอาเป็นว่าผมก็ย่อยฟังง่ายๆส่วน ต่อมานะครับข่าวของฮาเวียร์มากิโยนะครับ โดย Newcastle World นะครับ Newcastle World นะครับโดยจอร์แดน คอนินนะครับบอกว่าอาการบาดเจ็บของ มากิโยเนี่ย ทรงๆนะว่าน่าจะหายไปสัก 2 สัปดาห์นะครับ เกมเวสต์แฮมกับเบนฟอร์ดนี้ไม่น่าจะได้ลง แล้วเขาบอกว่าอาจจะกลับมาลุ้นอีกทีประมาณ 5 มีนา ก็คือเกมที่เจอกับไบรตันของเกรแฮมพอตเตอร์ นะครับก็ช่วงหลังชอบไป เจรจาไปสนใจนักเตะในทีมไบรตันคนในไบรตันเงี้ย ก็น่าจะกลับมาเจออีกทีก็ต้องรอดูแหละว่า จะไหวหรือเปล่านะครับในเกมนั้น แต่เขาบอกว่า 2 สัปดาห์ไม่น่าจะได้ลงนะครับ เอ็ดดี้ฮาวบอกว่าไม่ได้เจ็บหนักมากนะครับตอนแรกนึกว่าจะเจ็บหายไปนาน แต่ว่าตามทรงเนี่ยน่าจะไม่ได้หายไปนาน ประมาณ 2 สัปดาห์ <laughs> ต่อมากันที่ข่าวนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องต่อสัญญานะครับทางจอร์แดนคอนินเนี่ยของ Newcastle World เนี่ยเขาก็บอกว่า Newcastle อาจจะมีการตัดสินใจในการต่อสัญญาพวก ชอนลองสตาฟพอดาเมดนะครับที่สัญญาใกล้หมด แล้วก็หลายๆคนมองว่าฟาเบียนชาเซนเตอร์คนโปรดของเอ็ดดี้ฮาวที่ตั้งแต่เขามาคุมทีมเนี่ยคนนี้ก็ใช้ตลอดก็อาจจะเป็นคนที่ได้สัญญาใหม่ ก็คือช่วงหลังนี้ก็ฟอร์มโอเคนะครับถือว่า ดีเลยแต่อาจจะแบบไม่ได้แบบว้าวจัดแต่ว่าก็ถือว่าดีกว่า ก่อนหน้าในช่วงต้นๆฤดูกาลที่ก่อนเอ็ดดี้ฮาวจะมาคุม แล้วก็ตามข่าวบอกว่าฟาบินชาเนี่ยก็มีหลายๆทีมให้ความสนใจในยุโรปมากมาย นะครับก็คือพวก ลีกอิตาลีลีกสเปนลีกเยอรมันแล้วก็ลีกฝรั่งเศสอะไรพวกนี้ ทีมกลางๆทีมเล็กๆส่วนตัวผมอยากให้ต่อนะถ้าถามมุมผม ต่อมากันที่คนนี้ครับผมนะครับก็เป็นอินเตอร์ไลท์นะครับเป็นสายข่าวจากทางอินเตอร์ บอกว่าสเปอร์นิวคาสเซิลเอเวอร์ตันนะครับเป็น3ทีมในพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจสเฟนเดอร์ฟราย ตามข่าวบอกว่าสเปอร์เนี่ยดูมีความเป็นไปได้มากสุด เพราะว่านักเตะเนี่ยเคยร่วมงานกับอันโตนิโอคอนเต้นะครับที่คุมสเปอร์อยู่ตอนนี้ แล้วก็ตามข่าวเขาบอกว่าอินเตอร์เนี่ยก็คือจะไปเอาเกรสันเบรเมอร์ กองหลังโตริโน เบรเมอร์เนี่ยก็เป็นเป้าหมายของนิวคาสเซิลเหมือนกัน แล้วก็คืออยากจะได้คนนี้มาร่วมทีมก่อนจะปล่อยสเตฟานเดอร์ฟรายเพราะว่า ก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วแล้วก็จะปล่อยเอาเงินก้อนสุดท้ายแล้วก็ไปเอาคนอื่น มาเป็นอนาคตของทีม แล้วก็ตามข่าวบอกว่านักเตะเนี่ยสัญญาเลย1ปี รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 116,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่สมเหตุสมผลนะ บางคนอาจจะไม่ได้รู้จักนะครับแต่ก็เก่งอยู่ แล้วก็อายุเนี่ย30เพิ่งจะ30ประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ สูง189เนี่ยหากเอามาเทียบในพรีเมียร์ลีกก็ประมาณพวกวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับเกรดก็โอเคอยู่ จอห์นนี่อีแวนเงี้ย แองเจโลออกบอนน่าเงี้ยหรือว่าแบบมากาเบรียลมากาเลสอะไรพวกเนี้ยเอริกไดเออร์อะไรพวกเนี้ยคือไม่ได้แบบเป็นขั้นแบบ โคตรเทพแต่ก็เป็นเกรด top ของลีกอิตาลีนะครับ นะครับสำหรับสเตฟานเดอร์ฟรายคือค่าตัวเนี่ยทรานสเฟอร์มาร์เก็ตประเมินไว้ที่ประมาณ45ล้าน ยูโรนะครับประมาณ40ล้านปอนด์นะโดยประมาณนะครับก็คืออินเตอร์ได้มาฟรีจากลาซิโอ ด้วยสัญญาด้วยอายุเนี่ยถ้าคุยกันจริงๆก็น่าจะแถวๆ20ล้าน อินเตอร์น่าจะปล่อยออกจากทีมได้แล้วนะครับถ้าเป็นราคานี้แต่วงเล็บนะครับว่าข่าวก็ต้องกรองนะข่าวเขาบอกว่าเอเวอร์ตัน นิวคาสเซิลสเปอร์ให้ความสนใจ ต่อมากันที่ข่าวนี้ครับผม โดยรีเลเดอร์นะครับแล้วก็ สายข่าวท้องถิ่นเนี่ยบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยต่อสัญญาใหม่กับทาง เคแลนวัตนะครับอันนี้เป็นเซนเตอร์ดาวรุ่งวัย22นะครับต่อสัญญาเพิ่มไป2ปี ก็คือนักเตะเนี่ยตอนนี้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ลีกวันกับวีแกน แล้วก็ตอนนี้อยู่อันดับ2นะครับแข่งน้อยกว่าอีกทีมหนึ่งอยู่ประมาณ 2-3 เกม แล้วก็มีโอกาสที่จะ ลุ้นเลื่อนขึ้นมาเล่นแชมเปี้ยนชิพก็คือลีกรองจากพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า ฟอร์มส่วนตัวที่ผมลองไปเช็คดูก็ถือว่าโอเคนะออกบอลยาวได้อาจจะออกไม่ละเอียดเท่าไหร่ เกมรับก็โอเคนะครับโดนเลี้ยงผ่านยากหน่อย แล้วก็เรื่องของประสบการณ์เนี่ยอาจจะต้อง ก็ต้องมารอดูแหละว่าจะไหวหรือเปล่าถ้ากลับมานิวคาสเซิลนะครับเดี๋ยวจบฤดูกาล pre-season เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยจะเลือกเก็บไว้ใช้งานหรือเปล่า หรืออาจจะปล่อยยืมอีกปีก็เป็นได้นะครับอย่างเช่นปล่อยให้วีแกนยืมอีกปีหนึ่งที่แชมเปี้ยนชิพเงี้ยเดี๋ยวสักอายุ23 24เดี๋ยวค่อยกลับมา แย่งตัวจริงที่นิวคาสเซิลก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาดีพอก็น่าจะ ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ แล้วนักเตะที่ดีๆก่อนหน้านะครับที่เก่งๆเนี่ย พวกลินการ์ดอะไรพวกนี้ก็เคยไปเล่นในลีกล่างมาก่อนแบบยืมตัวก่อนจะกลับมาเล่นในสโมสรหลัก อย่างแมนยูถูกไหมเพราะงั้น การปล่อยไปยืมตัวที่อื่นเนี่ย หากว่าเขาไม่มีโอกาสที่นิวคาสเซิลเนี่ยมันก็ถูกต้องแล้ว อ่ะแล้วก็ต่อมาอันนี้คือต่อสัญญาไปเพิ่ม2ปีนะครับเคียแลนวัตนะ แต่ว่าสายข่าวเขาบอกว่าชื่อเคลวัตอะแต่ว่าอ่านมันประมาณว่าเคแลนวัตอะน่าจะเป็นชื่อย่อแหละ อ่ะต่อมากันที่อันนี้ครับผมโดย Not Echo นะครับคนรายงานคือแพทริก กูสโบรนะครับชื่อน่าจะชื่อแบบนี้เป็นนักข่าวนะเขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ย จะเปิดตัว club store แห่งใหม่ในเดือนหน้าเดือนมีนาคม แล้วก็จะตั้งอยู่ที่ เมโทรเซ็นทรีนะครับแล้วก็บอกว่า จะได้เห็นพวกแบรนด์กีฬาระดับพรีเมียมของคลาสโตก็คือเป็นการเปิดตัวสาขาใหม่ จะเน้นไปทางชุดกีฬาอะไรพวกนี้ โอเคนะครับสำหรับข่าวนิวคาสเซิลก็มีเท่านี้แหละสำหรับวันนี้กับ NewsToon มีใครชอบข่าวนิวคาสเซิลที่นี่บ้างไหมครับเนี่ย ถ้ามีก่อนจากกันไปนะฝากกันด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ขอบคุณครับ